จสร้อยกับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ
เรียนสายท่านนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคงต้องเรียนถามเลยเพราะว่าคงมีหลายๆคนนะคะที่มีลักษณะแบบเดียวกันนี้คือฉีดวัคซีนไปแล้วแล้วก็ไปติดเชื้อนะคะแล้วภูมิคุ้มกันเรา
ครับผม
อยู่ได้ถึงระดับไหนยังไงแล้วจะต้องฉีด booster อีกไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
กรณีที่การติดเชื้อธรรมชาตินี่นะฮะ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันมันจะขึ้นประมาณ 3-6 เดือน อันนี้คือ natural convalescent antibody นะครับ
อืม ค่ะ
ภาษา แพทย์นะฮะแต่ภาษาบ้านเราก็คือตัวของภูมิคุ้มกันหรืออิมมูโนกลอบูลินเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะขึ้นและ persist หรือคงอยู่ ประมาณ 3-6 เดือนแล้วก็จะค่อยๆ drop ลง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าถามต่อว่าแล้วติดเชื้อแล้วเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนอีกไหมนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าถามกันตรงๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อ drop ลงถึงระดับหนึ่งก็ควรต้องกระตุ้นหรือ booster ด้วยวัคซีนครับผม
ค่ะทีนี้เราก็คงไม่ไปตรวจใช่ไหมคะว่าไอตัวภูมิคุ้มกันเรามันเยอะหรือมันลดลงไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบเหมือนกับหามาตรฐานไปเลยได้ไหมคะว่ามันกี่เดือนมันกี่วันถึงจะสามารถที่จะไป booster เข็ม3ได้
อันนี้เรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆทุกท่านคงไม่ต้องไปตรวจนะครับ
ค่ะ
เพราะเรามี research หรือวิจัย
อืม
ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วโดยใช้วิธีที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Gold Standard
อืมอืมอืม
หรือ Plaque Reduction Neutralizing Antibody Test
อืม
ซึ่งวิธีนี้ในประเทศไทยมีทำอยู่ที่เดียวคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
หลักการก็คือเราเอาเชื้อจริงๆเลย
ค่ะ
สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นอัลฟาจะเป็นเดลต้าจะเป็นเบต้าเข้ามาต่อสู้กับซีรั่มของอาสาสมัครเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่าที่มาตรฐานครับเราใช้อาสาสมัครไม่น้อยกว่า200ท่าน
ค่ะ โอ้
ในการทำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ค่าออกมาอย่างที่นำเรียนไปหลายๆสื่อว่าโอเคนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นเดลต้าเนี่ย ซีโนแวค2เข็มเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่พอ
อืม
มันจะ drop ลงพอระยะหนึ่งโดยเฉลี่ยประมาณ3เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะ drop ลงไปแทบจะ ต่อสู้ไม่ได้ละ
ค่ะ
พอเรา boost เข็ม3เนี่ยด้วยที่เราทำ research มาเนี่ยก็จะเป็น AZ
ค่ะ
หรือแอสตราเซเนกานี่นะฮะ
ค่ะ
พบว่าภูมิขึ้นก็ได้ดีมากๆเลย
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถามว่าประชาชนทั่วไปจำเป็นต้องไปตรวจ ภูมิคุ้มกันไหม ผมเรียนว่าไม่จำเป็นครับเราใช้ ข้อมูลทางวิชาการนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์มากที่สุดครับผม
และถ้าสมมุติว่าอันนี้อย่างที่เราคุยกันก็คือเรื่องของการติดการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วไปติดเชื้อ ยังไม่ต้องรอ booster เลยแต่ไปติดเชื้อมาก่อน อย่างนี้เราไม่ต้องไปฉีด booster เลย หรือว่าต้องระยะเว้น
หลักการง่ายๆนะครับ
ระยะยังไงค่ะ
ครับถ้ามีการติดเชื้อเนี่ยนะครับโดยทั่วไป ภูมิหลังการติดเชื้อเนี่ยมันจะขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะและมันก็จะไป drop ลงประมาณ 3-6 เดือน
อืม
เฉลี่ยประมาณ3เดือนจะ drop ลงนะครับก็ควรที่จะกระตุ้นประมาณนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ อื
นะมีคำถามเยอะที่ผมว่าถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ย
ม
ควรจะฉีดวัคซีนทันทีหรือไม่เช่น
ค่ะ
เขามีใบนัดฉีดนะฮะ
ค่ะ
ว่าขอฉีดอีก1เดือนอีก1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จะตอบว่า ให้เป็นหลัง3เดือน
อ๋อ
ครับหลัง3เดือนถึงค่อย
ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนประเภทไหนใช่ไหมคะ
ฉีดวัคซีน ถูกต้องครับโดยทั่วไปนะฮะตามตัวเลขการวิจัยเนี่ยเป็นประมาณนั้นเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ภูมิหลังธรรมชาติเนี่ยมัน
อ๋อ ค่ะ
drop ลง
ค่ะค่ะ
เราควรจะกระตุ้นครับผม
อ๋อไม่ว่าจะเป็นฉีด ซีโนแวคมา2เข็มหรือแอสตรา1เข็ม หรืออะไรก็ตามก็คือถ้าติดเชื้อปุ๊บก็เว้นทั้งหมด3เดือน
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็
ประมาณนั้นเดือน ถึง3เดือนไหมคะแล้วแต่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีคนถามผมเยอะว่าเอาแล้วถึงวันนัดไม่ไปเขาจะไม่ว่าเหรอ
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่านี้คงต้องประสานครับผม
ค่ะ โดยทั่วไปน่าจะเลื่อนได้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเราบอกว่าเราติดเชื้อ นะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็ติดต่อไปตามที่ที่เรานัดหมายไว้ น่าจะได้
ถูกต้องครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ความแตกต่างระหว่างเมื่อฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเป็นกับการที่ เป็นเลย มันจะมีความแตกต่างกันไหมคะระหว่างภูมิของทั้งสองแบบ
โดยทั่วไป post infection หรือหลังการติดเชื้อเนี่ยนะครับภูมิจะไม่ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะได้รับวัคซีนมาก่อนหรือยังไม่ได้รับครับผม
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นก็คือไม่แตกต่าง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คือว่าเมื่อสมมุติว่าติดเชื้อแล้วไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนมาแบบไหนก็ตามประเภทไหนก็ตามเมื่อติดเชื้อแล้วสัก
ครับ
3 ถึง 6 เดือน คุณก็ควรจะต้องไปบูสต์อีกอยู่ดี
ควรจะกระตุ้น ใช่ครับ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นวัคซีนประเภทไหน
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ ซึ่งตรงนี้แนวทางของการให้วัคซีนเข็ม3ของทางกระทรวงสาธารณสุขนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะว่าตอนนี้เรากำลัง
ค่ะ
study เพิ่มเติม
ค่ะ
ของเดิมที่เรา study ไปแล้วก็คือซีโนแวค2เข็ม
ค่ะ
แล้วก็ boost ด้วยแอสตรา
ค่ะ
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือซีโนแวค2เข็มแล้วก็ boost ด้วยซีโนฟาร์ม
อืม
อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งและตอนนี้ที่เราทำเพิ่มคือซีโนแวค2เข็ม แล้วก็ boost ด้วยไฟเซอร์เต็มโดส
อืม
นะฮะ
ไฟเซอร์เต็มโดสคือหมายถึง2ครั้งเหรอคะ
อีกภาคหนึ่ง นะฮะคือเต็มโดสคือ เป็นไฟเซอร์ตามปริมาณที่เขาได้ recommend
อ๋อ
0.3 ml แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือซีโนแวค2เข็มแต่ใช้ไฟเซอร์แค่
อ๋อ
half dose
อ๋อ
ครับ
อ๋อมี
อันนี้เราทำเพิ่มเติมอีก2กลุ่มครับผม
อ๋อซึ่งตอนนี้ผลออกมาหรือยังคะ
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับแต่ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากว่าภูมินี้ขึ้นได้ดีทีเดียวครับผม
อ๋อ ก็คือแทนที่จะฉีด 0.3 ก็ฉีด 0.15
ประมาณนั้นครับ
อ๋อค่ะกำลังทดสอบ
แต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรจะรีบนำเรียน
แค่ว่าตอนนี้ กำลังทดสอบเรื่องนี้อยู่อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องของตอนนี้เรียนเชื่อว่าหลายๆคนมาสนใจในเรื่องเด็กเพราะว่าที่บอกว่ากำลังจะระดมฉีดวัคซีนเด็กก่อนที่จะเปิดเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ได้มีการศึกษา มีกระบวนการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนของเด็กไหมคะ
คือของเราจะเป็น part ที่ post vaccination นะฮะคือได้ไปแล้วเราก็จะมาดูภูมิคุ้มกัน
อืม
อันนี้คือ part ที่กรมวิทย์ทำเป็นหลักกันนะครับ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีโปรโตคอลตรงนี้
ค่ะ
หรือเริ่มฉีดจริงเมื่อไหร่เราก็จะไป ระดมอาสาสมัครตรงนี้เข้ามาเพื่อ
อ๋อ
study ครับผม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามีการฉีดเด็กกลุ่มเสี่ยงไปบ้างแล้วนี่คะ
ก็มีหลายๆที่อาจจะเป็น research ด้วยครับเป็นวิจัยเป็นอะไรประมาณนั้นครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่หลายประเทศของยุโรปของเอเชียก็เริ่มฉีดในกลุ่มเด็กไปแล้วฮะแต่เขาจะเน้นเด็กโตก่อนก็คือ12ปีขึ้นไปครับผม
อ๋อ อ๋อ ค่อยๆไล่ลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะแล้วในกลุ่มเด็กเด็กเล็กที่ติดเชื้อแล้วล่ะคะ
เด็กเล็กตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลมากครับ
ยังไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าติดเชื้อแล้วแล้วเขายังคงต้องฉีดวัคซีนไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้
ใช่ครับอย่างของเรายังไม่ได้โฟกัสลงไปในกลุ่มอายุน้อยกว่า12ปีนะฮะ
ติดตาม อ๋อค่ะค่ะ
เรายังโฟกัสตรง12ปีขึ้นไปก่อนครับผม
ค่ะ แล้วเท่าที่มีการวิจัยยังมีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่ทั่วไปอีกไหมคะว่ามีเรื่องที่เป็นที่เราวิจัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพยายามมุ่งเน้นทางด้านของ post vaccination
ค่ะ
ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนคู่ก็คือตามโปรโตคอลเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ไซโนแวค 1-2 แอสตรา 1-2 ไฟเซอร์ 1-2 หรือเป็นการไขว้วัคซีน
ค่ะ
นะครับเช่น
ค่ะ
S มา A S ไปนู่นอันนี้นั่นอะไรนะฮะแล้วก็อีก
อืม ค่ะ
part หนึ่งก็คือ booster เข็ม 3ซึ่งจากการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายก็คือจะน่าจะมีการประกาศ booster เข็ม 3 ชัดเจนสิ้นเดือนนี้ครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ว่าประชาชนที่รับวัคซีนไปครบ2เข็มแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีการ booster เข็ม 3 เมื่อไหร่ยังไงกลุ่มไหนบ้างนะครับ
อืม
ครับน่าจะมีความชัดเจนตรงนั้น
ประมาณสิ้นเดือนนี้จะทราบการชัดเจน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับ ครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จส.100กับหมออาสา ไขปัญหาสุขภาพ